ที่นี่ chinatown lasvegas ครับคุณผู้ชม ทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่นะครับจัดมาเจ็ดกล่องนะครับ วันนี้มา chinatown นะครับ ซ้ายมือนะครับ เมืองใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าที่ไหนนะครับ มี chinatown หมดนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เลยใช่ไหม
อือ
เรามาซื้อทุเรียนนะครับ ทุเรียนสด ที่ร้านนี้นะครับ ninety-nine cent นะครับ
In the ranch.
อ๋อ ninety-nine Ranch นะครับ มีทุกคนต่างก็มุ่งหน้ามานี้หมดนะครับ สงสัยซื้อทุเรียนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ของสดของแห้งทั้งหลายมีหมดนะครับ ในทุเรียนสดอยู่ตรงไหนนะครับ ของสดอยู่ด้านหน้านี้นะครับ อ๋อนี่ผลไม้ทั้งหลายอยู่ตรงนี้หมดนะครับ
หมอนทอง
อ๋อนี่นะครับ
ดูรูปดิ
ทุเรียน Premium Fresh durain นะครับ ราคา ยี่สิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะครับ อันนี้มะขามหวานก็มีนะครับ
ดูรูปเดี๋ยวของเมืองไทย
ผลไม้ทั้งหลายเยอะแยะนะครับ มะพร้าวลำไย
เอาอะไรเสร็จแล้ว
นี่มะพร้าวสดมะพร้าวอ่อนนะครับ
เลือกแล้วเสร็จแล้วเลือกเลย
ใบโหระพาใบมะกรูดนะครับก็มีนะครับ ผักชีใบเลื่อย ทุกอย่างมีหมดนะครับพริก มังคุดก็มีนะครับ นี่นะครับจัดมาเจ็ดกล่องนะครับ อันนี้ซื้อเนื้อบดด้วยนะครับ สามพาวก็ชั่งอยู่นะครับ เบียร์ช้างก็มีนะครับ เบียร์ญี่ปุ่น เบียร์ไต้หวัน เบียร์จีนทุกอย่างมีหมดนะครับ แล้วก็เบียร์อเมริกา กิมจินะครับคุณผู้ชม โอ้ ราคาสิบเก้าเหรียญนะครับ ของสดของแห้ง ของเอเชียนะครับ มีหมดทุกอย่าง ลอดช่องนะครับ ยี่ห้ออร่อยดีนะครับ มาม่านะครับ มาม่าต้มยำ บะหมี่ ทุกรสทุกชาตินะครับของชาติต่างๆมีหมดนะครับ lobster ปูนะครับสดๆ อาบาโลนนะครับเป๋าฮื้อ ดูรถ classic car นะครับคุณผู้ชม ได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขับรถกลับบ้านนะครับ chinatown ก็อยู่ ถนนสปริงเมาน์เทนนะครับใครมาเที่ยว lasvegas สตริปแล้วนะครับก็ มากินข้าวที่นี่ได้นะครับ ราคาไม่แพงเหมือน ที่ lasvegas สตริปตาม casino ตามโรงแรมนะครับอาหารการกินจะแพงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Life in U S A by เฮียเบิ้ม lasvegas ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ See you next time.